สวัสดีค่ะคุณผู้ชมคะขอต้อนรับเข้าสู่รายการประเด็นเด็ด7สีนะคะวันนี้พบกันในคืนวันพุธที่ 7 กันยายนกับดิฉันนารากรติยายนค่ะเราภาคภูมิใจกันมานานนะคะว่าเกาะเต่าซึ่งอยู่ในจังหวัดสุราษฎร์ธานีนั้นถือว่าเป็นสวรรค์ของนักดำน้ำและก็มีชื่อเสียงในระดับโลกทีเดียวนะคะในเรื่องของความงดงามของสีสันใต้ทะเลแต่คุณผู้ชมทราบไหมคะว่าในวันนี้เกาะเต่ากำลังเข้าสู่ภาวะวิกฤตค่ะเป็นเพราะว่าความหนาแน่นของนักท่องเที่ยวและไม่มีการรักษาปะการังนั่นเองความเจริญที่เกิดขึ้นบนเกาะก็ทำให้เกาะเต่านั้นถูกทำลายนะคะ ติดตามจากคุณปิติพร พราวมัทุรสค่ะ
ช่วงระยะเวลา 5 ปีที่ผ่านมา สิ่งปลูกสร้างและความเจริญทางด้านวัตถุบนเกาะเต่าได้เติบโตขึ้นอย่างรวดเร็ว ควบคู่กับการเข้ามาของนักท่องเที่ยวจากทั่วทุกสารทิศเพื่อสัมผัสความงามใต้ทะเลอ่าวไทย ที่ได้รับการยอมรับว่าเป็นหนึ่งในแหล่งดำน้ำที่ดีที่สุดติดอันดับโลก
นักท่องเที่ยวต่างชาติเนี่ยก็ชื่นชอบนะก็เข้ามาที่เกาะเต่าเยอะนะครับ แล้วก็กิจกรรมที่มีชื่อเสียงมากที่สุดของเกาะเต่าก็คือการดำน้ำ
นักท่องเที่ยวที่มีมากขึ้นและสิ่งอำนวยความสะดวกต่างๆที่ถูกสร้างขึ้นมาบริการได้กลายเป็นปัจจัยที่เปลี่ยนแปลงระบบนิเวศโดยเฉพาะปะการังทรัพยากรทางทะเลที่เป็นจุดขายของเกาะเต่า
คือหลังที่เราใช้ทรัพยากรเยอะ มากจนเกินความพอดีมันก็เห็นส่งผลทำให้ทุกอย่าง เริ่มจะ เละเทะ
นอกจากนี้ปะการังธรรมชาติจำนวนมากถูกนักดำน้ำมือสมัครเล่นเหยียบย่ำเสียหายและมีอีกจำนวนไม่น้อยที่ถูกขยะและตะกอนทับถมยิ่งไปกว่านั้นน้ำทิ้งจากสถานประกอบการที่ปล่อยลงสู่ทะเลโดยไม่ผ่านการบำบัดยังซ้ำเติมให้ปะการังซึ่งเป็นทั้งบ้านและแหล่งอาหารของสัตว์น้ำค่อยๆตายลง
สามเรื่องที่สำคัญที่ทำให้แนวปะการังค่อนข้างจะเสื่อมโทรมลงกว่าในอดีตที่ผ่านมานะครับแม้ว่าปัจจุบันเนี่ยหลายๆคนก็บอกว่ายังสวยนะครับ แต่ว่าเมื่อเทียบกับอดีตสมัยยุคแรกๆเนี่ยมันก็ถือว่า ความสวยงามมันลดลงไปเยอะทีเดียว
เมื่อปะการังเสื่อมโทรมจำนวนสัตว์ทะเลจึงลดปริมาณลงบางชนิดสูญพันธุ์ไปทำให้ท้องทะเลซึ่งเคยมีสีสันกลายเป็นเสมือนทะเลร้างเสน่ห์ดึงดูดนักท่องเที่ยวและความสมบูรณ์ทางธรรมชาติที่เสื่อมโทรมลงทำให้ทุกฝ่ายที่เกี่ยวข้องเริ่มตระหนักถึงปัญหาและพยายามแสวงหาแนวทางในการแก้ไขวิกฤตที่เกิดขึ้นปิติพร เภามัทุรสรายงาน
ช่วงหน้านะคะวันพรุ่งนี้เราจะมาตามต่อถึงเรื่องของการรวมกลุ่มกันของผู้ประกอบการค่ะและการสร้างปะการังเทียมใต้น้ำเพื่อจะรักษาทรัพยากรธรรมชาติใต้ท้องทะเลเอาไว้นะคะติดตามเรื่องของเกาะเต่าได้ในวันพรุ่งนี้ต่อค่ะ